เห็นเลย
สวัสดีครับ วันนี้โบมีร้านเติม UC มาแนะนำนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ร้าน RICHMAN SHOP เติมง่ายๆ นำเลข ไอ ดีและชื่อตัวละครไอที่ LINE at RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะครับ เดี๋ยวหาร้านไม่เจอ หรือเติมผ่าน Facebook Page RICHMAN SHOP มีหลายราคาให้เลือกนะครับ และตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับลูกค้าใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าถูกกว่าในเกมมากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
ผมคือโบวิก รู้จักปะ อุ๊ยอุ๊ย ไม่น็อกเฉย อะไรมันวะ โซนนู้น
เขาวิ่งมาโดนลูกปืนผมอย่างนี้ก็ตายดิ โอ้โห กดแชร์กด กดซับใน YouTube ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ ไม่มีรถเลยทุกคน นี่นี่เจอบักกี้ เวลาเจอคนแล้วก็นอนแล้วก็หยิบปืนอ่ะ มันน่าจะเร็วกว่านะ เออเนี่ยมันเร็วกว่านะ แต่ถ้ากดผิดคือจบเลยนะ ต้องกดนอนแล้วโดด ไม่ใช่นอนแล้วหยิบปืนเลย น่าจะเร็วอยู่นะ ไหนวะ โอ้โห ขอบคุณครับ พี่โหดจังเลยครับ ขอบคุณครับ ไม่ตกใจคิด คนจริงด้วย ยิงกดก่อนเลย ถ้ามันวิ่งมาอย่างนี้ เอารถจิ๊บดีกว่านะทุกคน น่าจะดีกว่า มันน่าจะปลอดภัยกว่า แต่น้ำมันน้อยหน่อย น้ำมันน้อยมาก แต่มั้งเพราะเพราะว่าแบบคือมันคือมันก็จะรีแรงแล้วอ่ะ คนมันคงไม่อยู่พวก silver พวก plat กันอยู่ ผมว่า เห็นเลย กี่ตัววะน่ะ กี่ตัววะน่ะ กี่ตัวน่ะไม่ใช่สี่ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมันกี่ตัววะ มันสี่ตัวเหรอฮัลโหล อุ้ย หมดใช่ไหม โอ้ยมันมีสี่ตัวเหรอ ห้าป่ะ เมื่อกี้ผมเห็นห้าตัว สี่หรือห้า เออรถมาจากไหนเยอะเนี่ยฮัลโหล กี่ตัววะทุกคน ห้าป่ะ ไอตัวรถนี้หนึ่งใช่ไหมไอตัวรถนี้สองแล้วไอคันเนี้ยสามตัวที่ผมเห็น ใช่ไหม ผมเห็นสามตัวผมไม่ได้ตาฝาดนะผมเห็นมันสามตัวจริงๆนี่เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่แล้วศพงั้นห้าตัว ใช่ป่ะ ใช่ป่ะวะ แล้วผมหลอน ไม่แต่แต่แต่ผมเห็นห้าตัวจริงๆนะ นี่ครับพี่โบสวัสดีครับ ลืมดริงน้ำเลย โอ้ยบ้า ดักกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห เกิน เกินไปละ โอ้โห ดีนะที่ผมแบบ เอ๊ะ กินน้ำก่อนดีกว่า หิวน้ำจัง ที่ไหนอะ โดนหัวหนึ่ง หัวผมมานี่คือ เน็ตอยู่นะ โอเค เน็ตอยู่ตรงนี้ เราไปหาเลยไหมทุกคน เหลือแปดตัวเองเนี่ย ผมว่าน่าจะอยู่โซนนี้แหละ นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ ยิงไม่โดนได้ไงเนี่ย ต้องชาร์จว่ะทุกคน เห็นแล้ว ชาร์จช้าไปอ่ะ โอ้โห ช้าจัดโบ ไม่ทันแล้วมั้ง โอ๊ย โอ้โห โอ้โห มีตัวอยู่ข้างบน ไม่น่ารีบเลยอ่ะ